สวัสดีค่ะ
วันนี้คืนนี้ได้อะไรมาคะ
ได้
ได้ขนมจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใครให้มาคะ พี่อะไรคะ
พี่
พี่ต้นค่ะ
ที่ต้นค่ะ
ใช่ค่ะ
กันเลย
ลองแกะดูสิคะเป็นยังไงเอ่ย
เป็น
อุ้ยนี่ ให้กล้องดูก่อน เป็นอย่างนี้นะคะ ปั้นเป็นรูปหนอนก็ได้ค่ะ โอ้โห
อ้าว
ปั้นเป็นรูปหนอนก็ได้ค่ะ เป็นตัวตุ๊กตาก็ได้ เป็นดอกไม้ก็ได้ เดี๋ยวเราลองแกะข้างในกันเนาะ ไป
ได้จ้า
ไปยืนฝั่งนู้นค่ะ
หอมเหอะ
นี่เป็นสีอะไรคะ
จิกวะ
ไม่กลิ่นเป็นไงคะเนี่ย
หอม
หอมและสีชมพูกลิ่นเหมือนกันไหมคะ
กินเหมือนกัน หอม
กลิ่นแบบบลูเบอร์รี่เนาะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่กินมาเลย
และสีเหลืองกลิ่นอะไรคะ ดมใกล้ๆหน่อย
หอม
เป็นแบบ ออกเปรี้ยวๆกลิ่นอะไรก็ไม่รู้
โอเคขอบ้างให้กินหอหอมบ้าง หอมหอม เหนียวเหนียวอะ
ลองดมดีกว่า
หอมไหม
กลิ่น ลักษณะมันคล้ายๆเหมือนซูกัส ลองปั้นเลยค่ะ ปั้นเป็นรูปอะไรดี
บ้านเบนต้องหอม
ปั้นเป็นรูปหนอน
เหนียว
ปั้นเป็น แม่ใช้สีชมพูได้ไหมคะ ช่วยกันเนาะ โอ้ยมันยืดมากเลย นี่จะแอบชิมสิคะ รสชาติเป็นไงคะ เป็นไงคะ
ใหญ่
นะ
พ่อลองชิมสิ อันนี้ไง ปั้น
เหมือนไฮชิลแต่ว่า นิ่มกว่า
หอมอร่อย
หอม
หอมอร่อย
มันนิ่มกว่าไฮชิล
ปั้นเป็นกระต่ายไหม เอาได้กินอย่างเดียวเลย ไม่ปั้นเลยเหรอคะ ปั้นเป็นหูกระต่ายกัน อันนี้ปั้นตา ปั้นเป็นกลมๆให้แม่หน่อยค่ะ
แม่บ้านกัน แม่บ้านกัน
มันปั้นไม่ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย ต่อหู หูใหญ่ไปไหมคะ หูใหญ่ไปไหมคะ หูไม่เท่ากันค่ะ ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เป็นจะได้เหรอ
ปั้นเป็นกระต่าย แล้วนี้นะคะ
ไม่กิน
ขอยืมมาเป็นตาหน่อย
ไม่ขอกินกัน
ขอกินอย่างเดียวเลยเหรอคะ ไม่ปั้นแล้วเหรอคะ
กิน
ขอนิดนึงนะ
ไม่กินนิดนึง
แม่ประมาณปั้นเป็นตา
ไม่กินก่อนนี่กินก่อน
กระต่าย
นี่กินก่อนนะ
ได้ค่ะ นี่กระต่ายหรือว่าตัวอะไรคะเนี่ย
ได้ใจ หู
<laughs> ไหนมีดูสิ เหมือนไหม เอาด้านนี้ดีกว่า เหมือนกระต่ายไหมคะ
เหมือน
กินอย่างเดียว
โอ้สีดำนี่กินสีดำหมดแล้วแม่จะให้ปั้นเป็นพี่บัสซะหน่อย
เอออดปั้นเป็นพี่บัสเลยค่ะ
กินก่อน
กินอย่างเดียวเลยอ่ะ สรุปเราไม่ต้องปั้นแล้วดีกว่าเรากินเลย นี่ค่ะ เป็นตัวอะไรคะ สวยไหมคะ
สวย
นี่ไม่เห็นสนใจแม่เลยอ่ะ สวยไหมคะ
ไม่กินอย่างเดียว
เป็นตัวอะไรคะแม่
เป็นอะไรคะนี้บอกให้หน่อย เป็นตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ หูยาวๆ
จะตาย
กระต่ายน้อย นี่ยังดูออกเลยพ่อดูไม่ออกเห็นไหมคะ
น่ากินกัน
แล้วว่าเรากินกันเถอะค่ะ ดูไม่รุ่งในการปั้นเนาะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมเลยคะ
ไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะ
บอกกล้องสิคะ
ไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะ
บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊าย
บาย
กู๊ดไนท์ค่ะ
บาย
Good night
สวัสดีนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย